สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันว่าได้ทำอาหารนั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลย ช่วงนี้คุณกำลังจะได้เดินทางไกล โอกาสที่จะได้กลับบ้านนั้นน้อยมากในช่วงนี้ เพราะว่างานคุณยุ่งมาก จะต้องไปต่างจังหวัดไปหลายที่บางคนไปต่างประเทศ เรียกได้ว่ายุ่งงานมากๆ มีโอกาสน้อยที่จะได้กลับบ้านนะ ในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนั้นจะเจอคนที่ชอบตื้อนะ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ตาม มีคนมาตื้อทำให้เรารู้สึกรำคาญใจ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะ ช่วงนี้คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นให้ระวังไว้ตรงนี้ด้วย พูดถึงการงานก็แน่นอนว่าคุณจะต้องได้เดินทางบ่อย สำหรับใครที่ตกงานอยู่กำลังหางานอยู่นั่นเอง ก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะ แต่โอกาสจะได้งานก็มีสูงเหมือนกันนะ คนใกล้ตัวนั้นจะหางานให้คุณจะแนะนำให้คุณนะ สำหรับงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวหรือว่าค้าขายนั้น ถือว่าความฝันแบบนี้คือส่งผลดี ฝันแบบนี้คือมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเลย แล้วในช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับงานนะ สำหรับคนที่ธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์ การเงินก็สมหวัง สิ่งที่ต้องระวังในความฝันนี้ก็คือ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียงเท่านั้นเอง สำหรับเลขเด็ดเลขมงคลนั้น สำหรับคนที่ฝันว่าทำอาหารนี้ก็มีเลขเด็ดเลขมงคลด้วย 067 93 512 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย